ลูกหว้า ลูกหว้านะคะ มันอร่อยมาก ฟินมากค่ะ ที่หล่นนี่คือมันสุกเต็มที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ หวานหวานไม่ได้หากินง่ายๆแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้ว ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ต้นบักหว้านะคะ นี่ค่ะ ปีนค่ะ อ้ายหมด ตอนนี้เรากำลังปีนขึ้นมานะคะ ดูค่ะ ดูน่ากินมาก อันนี้มันจะเปรี้ยว มันยังไม่สุก แต่ถ้าสุกแล้วแบบนี้ อร่อยนะคะ แบบนี้ นี่คือสุกแล้ว เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนต้นมันนะคะ เราอยู่บนต้นมันนี่ สดสด สดสดจากต้น อุ้ยหล่น นี่ค่ะ อืม อันนี้ยังเปรี้ยวอยู่ ยังมีรสเปรี้ยว ยังสุกไม่ดีเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองลูกใหม่ นี่นี่นี่ดู กิ่งนี้ เยอะมาก อุ้ยหล่น ลูกที่หล่นนี่คือมันสุกเต็มที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเลือกก่อน นี่ นี่ค่ะ อืมหวานหวานมาก ถ้าเป็นสีแบบนี้มันจะแบบ อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก อืม สุดยอด นะคะ สดๆบนต้น ไม่ได้หากินง่ายๆแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้ว ก็เป็นผลไม้ที่หากินยาก ลูกหว้า ลูกหว้านะคะ มันอร่อยมาก
อร่อยมาก
ฟินมากค่ะ นั่งกินสดๆ อุ้ยหล่นหมด นั่งกินสดๆบนต้น อืมลูกนี้ยังไม่สุก เปรี้ยว เมื่อเปรี้ยวผัดฝาด ก็กินได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวหาดูพวงสุกๆ โอ้ยหล่น นะชิมดู ชิมดูลูกนี้ค่ะ ก็ได้อยู่นะ แต่ว่า มันยังขาวอยู่อ่ะ ยังเปรี้ยวอยู่ อืม ด้วยค่ะ นี่ลองลูกนี้ ลองลูกนี้ค่ะ เนี่ยถ้าเป็นสีเนี้ยหวาน หวานเลยแหละ อืม สุดยอด พอนะคะ ใคร ใครเคยกินก็จะรู้นะคะ ว่ามัน แบบ รสชาติมันก็จะ สุดยอดค่ะ นั่งกินบนต้นอย่างนี้นะคะ ได้อารมณ์มาก ฟินมาก อืม หวานอ่ะ อืม อิ่ม เดี๋ยวอิ่มแล้วกินจนจะอิ่มแล้ว เดี๋ยวเราจะเก็บลงหมดต้นนี่แหละ ต้นหนึ่งดกกว่านี้นะคะ แต่ต้นนั้นมีมดแดงขึ้นไม่ได้ ต้องเอาไม้สอยเอา นี่แต่ต้นนี้ ต้นนี้ไม่มีมดแดงนะคะ เราขึ้นมาได้ นี่นะคะ เยอะเลย เราจะเก็บหมดนี่แหละวันนี้ เอาไปฝากใครชอบกิน นี่นะคะ เก็บเลย เนี่ย ใส่ถุงย่าม เก็บนะคะ เริ่ม โอ๊ย จะตกไหมเนี่ย เราเนี่ยจะตกไหม แต่ลูกเขียวๆมันก็จะเปรี้ยวนะ แต่ก็พอกินได้อยู่ เนี่ย สวยเลยอะ ดูนะคะ ดูต้น พวงนี้ นะคะ แล้วก็จะเริ่มเก็บไปเรื่อยๆ เก็บจนหมดเนี่ยแหละค่ะ เอาไปฝาก ที่บ้าน โอ้ ดูพวงนี้ สุกทั้งพวงแล้วอ่ะ สุดยอดมาก ใครสนใจก็ <laughs> มาชิมนะคะ หาชิมได้ พวงนี้น่าอร่อยมาก สุดยอดเลยค่ะ อู้ลม อย่าลมนะ เดี๋ยวตก นี่ เก็บไปเรื่อยๆค่ะ โอ้ อยู่ไปปลายกิ่งทำไงอะ ดูเสียงหล่น ขนาดขึ้นมาเก็บบนนี้เลย เดี๋ยว เอาท่าดีๆก่อน หล่น มันจะหล่น คนเนี่ยจะหล่น ไม่หล่น โอ้ลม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  โอ้ลมแรง โอ้มันน่ากินมาก โอ้หล่น หล่นหล่นหล่น นี่ โอ้หล่น อย่างสวย ใส่ถุงไปนะคะ ค่อยๆเก็บ โอ้ ระหว่างเก็บก็ลมแรงเสียเหลือเกิน เสียง มาหว่านข้าวนะคะ เสียงรถไถหว่านข้าว โอ้ตก โอ้ลม อันนี้ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ ยังเป็นสีม่วงๆ ยังไม่ดำ เนี่ย ถ้ามันสุกมากมันจะเป็นแบบเนี้ย โอ้หล่น อย่างเงี้ย สีแบบ คืออร่อยเลยอะ สีแบบเนี้ย หวาน อย่างเงี้ย เดี๋ยวเรา ขอตัวเก็บก่อนนะคะ อันตราย เดี๋ยวตั้งใจเก็บก่อน